ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นรอกมือสองครับเป็นของ Daiwa ครับ Daiwa EX 1000 นะครับ ก็ขนาดก็ประมาณ BG 20 ครับเบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ 4,000 ครับ ก็สภาพริ้วรอยก็ตามที่เห็นเลยครับ มีริ้วรอยร่องรอยการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาอยู่ครับ ผลิตเจแปนครับ ริ้วรอยก็ประมาณนี้ครับ ลวดลายยัง ดูสวยงามครับเห็นชัดเจนนะ นี่ครับลายตรงสปูล โลโก้ นี่ครับ ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงมีสวิตช์ ปิดเสียงเสียงเงียบครับ แล้วก็หมุนเสียงดังนะ ก็หมุนเดินหน้าลื่น ลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกติ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอก เปิดปิดได้ครับ แข็งแรงเด้งดีครับ คลิกเสียงดังดีครับ ส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ สปูลกด ถอดไม่ออกนะแต่ว่าเนี่ยครับ แต่ถอดตรงฝาเบรกนี้ได้ครับ นะครับ คลิกเสียงเป็นแบบนี้ครับเลือกคราบ สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ครับ ใส่สวิตช์ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ